มาดูคนขยัน <laughs> ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่
เอาไปย้อง
มาดูนะเพื่อนๆ
จ้าเอา
บ้านยายจำลองผักสด จำลองก็นั่งปอกกระหล่ำกับผักกาดขาว
เอาหมู หมดหมดแล้วป่ะ หมดแล้วใช่ไหม
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต้องขยันนะคะทำผัก ขี้เกียจไม่ได้ ต้องช่วยกัน ซอยกันพี่น้องซอยกันเอาผักไปกินเด้อ ผักย่าผัก
เออ
ผักไปกินจ้า
เอา ฝาเอา พวกหัวหอมไม่หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกนี่ นี่ก็คือ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ผักเยอะแยะเลย
ไปแล้วเออไม่ได้เครียดนะจบ ขายของได้หมื่นหนึ่ง พันหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กล้าหาอะไร เหลืออีกสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้ว กล้าป้าผมปี
ห้าร้อยมึงก็ห้าร้อยฉันก็สี่ร้อยเก้าสิบห้ามึงคิดฉันก็บาทมึงไม่เป็น
มันไม่ห้าร้อยอ่ะก็มันมีในธนาคารอีกสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทก็มีแค่นั้นอ่ะ
มึงก็เติมไปเออเป็นห้าร้อยมึงก็เพิ่มเงิน
ก็มันไม่มีก็เดี๋ยวให้หยองหยิบให้ก็ได้หน้ารถละห้าบาท
ไม่
ขายเอาคือครบทุกบาททุกตังค์เลย เดินไปหน้ารถหยิบให้เจี๊ยบเรื่องห้าบาทโอนให้
มาทำงานลูกมาทำงานเด็กๆสนใจมาให้ป้าหรือยัง
เอาผักไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยผลไม้ผักสด จากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสด ผักสวย
แล้วก็ ข้าวไม่พอ
แตงสะก่อนได้มันจังสวยบ่แตงมันบ่สวยเลยผัก คือกันกับคนล่ะ <laughs> พี่น้องมาโอ้ยหลายผักหลายค่ะ ฝนตกห่ำ เปียกหมด
เรา เราไม่ใช้
เฒ่าแล้วเฮ็ดเวียกก็บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกก็เซ่อๆซ่าๆ
เนาะ
เฒ่าแล้วก็เยินๆย้านๆ
ว่าเราแกเลย
บ่คล่องบ่แคล่วดอก
ฮะ ไม่เลย
เงินเจ
ขออนุญาตเด้อใส่มีดปอกผักบ่ใส่มีดก็บ่ได้พี่น้อง
แม่สมมติเก่าเจ้าไว้ในมัน
อันเบอร์เก่าก่อนมันเบอร์สิบสี่ก่อน
เอาข้าวโพดขึ้นไปทั้งหมดเลยไหมเนี่ย
เออนี่เบอร์เก่านี่หอม
เคลียร์ของก่อนเลย เคลียร์ของมาใส่ เอาไหนเราเลือกเอาถุง
เนี่ยเปิดเปิดเบอร์สามให้แม่เด้อพัดลม เปิดเบอร์สามพัดลมหน่อยให้แม่เด้อ เรียนมาถุงอ่ะเขาจะเอาขึ้นรถมั้ง เอาเบอร์แปด ที่ให้โซ่มีแนวกรอบวะ มิวเปิดพัดลมเบอร์สามไม่โทษนี่ พัดลมเล็ก
จ้าให้บะหมี่ จ้าให้บะหมี่
ยัง
นี่นี่แต่ดูจากกัน
โอเคโอเค
นี่นี่
ถามยปีนี่กระหล่ำ ไม่ใส่อะไรไหม
ไอปี้มีอะไรหนูใส่ไหมหนูไม่มีอะไรทำแล้วว่าง ลุงตัดมะระตัดอะไรตัดของให้เล็กหน่อยมันใส่มันหอม
เนี่ยมีด ออกไปร้อยเชือกตรงนู้น ย่ามึงสั่งอะไรก่อน
นี่ไว้ก่อนนี่น่ะ
เนี่ยมีด ลุกขึ้นลุกขึ้นเดินไป
ดอกกระหล่ำให้เล็กหน่อยมันหอยก่อนก็ได้ลงไปได้ เดี๋ยวกูล้าง โอ้ย
เอาผักไปกินเอาผักไปกินเอาผลไม้ผักสดจ้า ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักงามงามพี่น้องมามามา
โอ้ย
เอาน้อยหน่อย ครับน้อย น้อยดู
ทำงานเด้อพี่น้องไปทำงาน เขากากลางคืน ลูกเขาก็มาแต่ตลาดเขาก็มาหอด มันจะมาถึง
ไม่เจ็บ แม่ เอาอันนี้มา
ผักสวยผักสด หลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยนับก็บ่ครบนับก็บ่ถ้วน หลายโพด มีจักอย่างผักในรถ ว่าแม่นผักหมดตลาด มันอยู่นี่ ได้ลูกค้ามักกินก็ซื้ออันนั้น ซื้ออย่างเก่าล่ะคุมื้อ ก็ขายอย่างเก่าคุมื้อ ลูกค้าก็เลือกกินเอามื้อหนึ่งเขาก็เปลี่ยนกิน อันหนึ่งมื้อหนึ่งก็เปลี่ยนเปลี่ยนกินอันหนึ่งพี่น้อง แม่ค้าก็ขายอย่างเก่าอย่างเดิมหั้นล่ะ ลูกค้าก็เปลี่ยนเอามื้อนี้กินอันนั้นมื้อนั้นกินอันนี้
นายก
พี่ไม่รู้
น้องทำงานคุยกัน
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ